จะถ่ายรูป มีถ่ายวิดีโอ ลูกหลานทั้งคนกับปีนกับปีนหลบจากโรงเรียน วันนี้ก็ไปโรงเรียน วันนี้ก็ได้ เขาให้ใบเกรดแล้วกะ
ค่ะ
ได้เกรดอะไรแล้ว มีลืม
ได้เกรด 86 ค่ะ
โอ้ย ได้ 86 ปีอื่นได้ 90 เหลือนู้น
ไม่ ร้อย ปีอื่นร้อยละ 9 วันได้ร้อยละ 9 วัน ป.3 ได้ 3.64 ค่ะ
3.64
ค่ะ
ปีนี้ก็เป็นเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ เดี๋ยวก็เลยละมาเกรดเฉลี่ย
86 อะไรคะ
อ๋อ 86 มันเป็นไอ้อันอะไร มันเป็นร้อยละ ไอ้อันนั้น มันไม่ใช่เกรดเฉลี่ย เขาเรียกว่าร้อยละ แต่จริงมันเต็ม 100 เลย ถึงน้องได้ 80
อ๋อ
86 ปีนี้
ไม่มีใครได้ 100 นึงเลย
กะน้องติดเตเซแล้วกะกัสมา 90 เหลือ ติน 90 เหลือ อาดิบกะ 90 เหลือ ลูกหลานน่ารักอีเส้นนี่ วันนี้ป้ามันไปทำเหนียวหลาม มาคนบังดิบมัน น้องหลบจากเรียนไม่เคยเลย นู่นนี่ได้มาบ้านมีบ่ได้เหรอ
จะไปตำส้มตำ
ไปตำส้มตำที่ไหนคะ
ที่บ้านโต๊ะ โต๊ะตำให้ค่ะ
จริงเหรอคะ
ค่ะ แล้วก็ว่าเผ็ดอย่างแรงค่ะ รอยน้องใส่หลีปีไปเอง ทีนี้รอยน้องไปโทษก็ว่า ไก่ใส่หลีปีนี่เผ็ดแรง
จริงเหรอคะ
ค่ะ
มีไว้ไปตัดผมเลยอัน ไปไหมคะ
ไม่ไป
วันนี้
วันอยู่เลยอะค่ะ
อ๋อ วันนี้โรงเรียนเปิดเทอมวันที่ 3 นะคะ วันนี้วันที่ 3 เดือนพฤศจิกายน 66 น้องไปโรงเรียน 2 วันวันนี้แล้ว โรงเรียนเปิด 3 วันวันนี้ก็ไป 2 วัน วันแรกก็ขาด
อันนั้นลูกหลาน
ค่ะ แค่นี้นะคะ
ค่ะ
ได้ไปเลยมั่งจุดเรียน ตอนนี้น้องอยู่ ป.อะไรแล้วคะ
ป.4
ป.4 เทอม 2 นะ
ค่ะ จะขึ้น ป.5 แล้ว
อ๋อ ค่ะ น่ารักอย่างแรงเลยสาวมี อาเตอ ยิ้มช่วยช่วยทีดิคะ อาเตอ น่ารักเลย ก็ได้ ลูกหลาน โอ้ ลูกหลานก็น่ารัก
หลานก็ทำเป็น
ได้ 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 แค่นี้ละคะ